เอาเอาเอา ไม่ต้องมองกล้องทำไป
แค่นี้นะ
อืม
หนึ่ง
นับลงไปหนึ่งเอาขึ้น ลงไปนับสอง
สอง
สอง เอาลงไปนับสาม
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
ยี่สิบแล้ว
ไม่ต้องมองไม่ต้องมองลงไปอีก
ไปอีกเลย
อ่า
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ ห้า
ห้า คนดูเป็นหมื่นแน่นอนนี่
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดหมื่นได้ไหม เอาคนดูคนดูเจ็ดหมื่นเอาเร็วลูก
เจ็ด
อืม
แปด
แปด ได้สามสิบแล้ว ยิ่งกว่าเก้า
เก้า
เอา สามสิบ เอาอีกไหม
พักพัก
นอน นอนลงไปก่อน โอ้โหสุดยอดเลยสามสิบเลยเนาะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองทำได้ไงนี่สามสิบโอ้โห
สาม
สาม ยิ่งกว่าพ่อนี่
สี่
สี่
ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
โอ้โห สามสิบเจ็ดโอ้
แปด
สามสิบแปดโอ้โห
เก้า
สามสิบเก้าโอ้โห วันหนึ่งเป็นร้อยเลยเหรอ
สิบ
สิบโอ้โห
ยี่สิบ
นอนลงไป โอ้ไหวไหมอีกห้าสิบได้ไหม
ฮะ
ห้าสิบได้ไหม ได้เลยโอ้โหเอาเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง คนดูเป็นพันไหม
สาม
สาม อ๋อ สี่อีกหกครั้ง
ห้า
ห้าโอ้โหอีกห้าครั้ง
หก
หกโอ้โหอีกสี่ครั้ง
เจ็ด
เจ็ดโอ้โหสี่เจ็ด โอ้โห สี่สิบแปดเอาอีกสองครั้ง
แปด
โอ้โห
เก้า
สี่สิบเก้า โอ้โหห้าสิบโอ้โหสุดยอดเลยนอนนอนไปนอนพักก่อนพักก่อนนอนลงไป
สิบ
โอ้โห ยอดเลยนอนนวดนวดนวด
อย่าทำเอง